วิชาบัญชีเบื้องต้นหนึ่งนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสมการบัญชีนะคะ สมการบัญชีคืออะไร สมการบัญชีก็คือการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของหรือทุนนะคะครั้งที่แล้วเราเรียนเรียนแล้วว่าสินทรัพย์คืออะไรหนี้สินคืออะไรนะคะเรามาดูสมการบัญชีนะคะเราจะเขียนสมการได้ดังนี้นะคะสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกกับส่วนของเจ้าของหรือว่าทุนนะคะมาดูตัวอย่างการหาสมการก็จะเหมือนกับสมการทางคณิตศาสตร์นะคะถ้าตัวใดตัวหนึ่งหายไปเราจะต้องหาค่านั้นวิธีการก็คือย้ายข้าง ย้ายจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอย่างเช่นอยู่ข้างขวาเป็นบวกพอย้ายออกไปด้านซ้ายก็จะเป็นลบจากคูณเป็นหารจากหารเป็นคูณประมาณนี้นะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเรามีสินทรัพย์สองหมื่นหนี้สินหนึ่งหมื่น ส่วนของเจ้าของไม่รู้ตัวที่เราต้องหาก็คือส่วนของเจ้าของนะคะเราก็จะคำนวณตามสมการบัญชีเลยคือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกกับส่วนของเจ้าของนะคะเห็นไหมคะ เรารู้แล้วสินทรัพย์มีสองหมื่นหนี้สินมีหนึ่งหมื่น ตัวที่เราต้องการหาคือส่วนของเจ้าของที่เราไม่รู้วิธีการคือย้ายข้าง เราต้องการหาส่วนของเจ้าของก็ต้องย้ายหนึ่งหมื่นมาทางด้านซ้าย อยู่ฝั่งนี้เป็นบวกย้ายมาก็ต้องเป็นลบเอาสองหมื่นลบหนึ่งหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นบาทเราก็จะได้ ยอดของส่วนของเจ้าของแล้วว่ามีอยู่เท่ากับหนึ่งหมื่นบาทวิธีการหานะคะเหมือนกับสมการทางคณิตศาสตร์เลยมาดูตัวอย่างที่สอง สินทรัพย์คือสิ่งที่เราต้องการรู้หนี้สินมีห้าหมื่นส่วนของเจ้าของมีห้าแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นมาดูการคำนวณสมการบัญชีคือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ตัวแรกสินทรัพย์เรายังไม่รู้ก็ใส่เครื่องหมาย question mark ไว้หนี้สินมีเท่าไหร่มีห้าหมื่น ส่วนของเจ้าของมีเท่าไหร่ห้าแสนห้าหมื่น วิธีการเราอยากรู้สินทรัพย์ก็นำสองตัวนี้บวกกันตามสมการบัญชีเลยอันนี้ต้องย้ายข้างไหมไม่ต้องเพราะอยู่ข้างเดียวกันก็สามารถนำมาบวกกันได้เลยได้หกหมื่นบาทนะคะเพราะฉะนั้นร้านมีสินทรัพย์อยู่หกแสนบาทนะคะไม่ใช่หกหมื่นนะคะเอาห้าหมื่นบวกกับห้าแสนห้าหมื่นได้หกแสนนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ มีสินทรัพย์เจ็ดแสนหนี้สินไม่รู้ส่วนของเจ้าของนะคะมีอยู่หกแสน เราต้องการรู้คือต้องการรู้สินทรัพย์เราก็แทนค่าตามสมการบัญชีเลยคือสินทรัพย์นะคะ เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะคะสินทรัพย์มีเจ็ดแสนหนี้สินยังไม่รู้ส่วนของเจ้าของคือหกแสนนำเข้าสมการบัญชีเลยต้องการรู้ตัวนี้หนี้สินวิธีการเลยคือย้ายส่วนของเจ้าของไปทางด้านซ้ายก็จะเหลือ หนึ่งแสนบาทเพราะฉะนั้นหนี้สินที่เรามีคือหนึ่งแสนบาทอันนี้คือวิธีการหานะคะ